ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทิวพันธ์บุญคงนะครับ ผมเป็นกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทเวลเนสกรุ๊ปทางเวลเนสกรุ๊ปเนี่ยเป็นผู้ที่รับผลิต อาหารเสริมและก็สกินแคร์ต่างๆ โดยใช้ผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมต่างๆ ที่เรา ผ่านการวิจัยหรือ ได้รับการรับรองจาก ทั่วโลกนะครับนำมาทำ อาหารเสริมและก็สกินแคร์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าทุกท่าน ในช่วงระยะเวลาแค่ สามถึงสี่ปีเรามี แบรนด์ที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ได้กระจายออกสู่ท้องตลาดนะครับ ซึ่ง หลาย ๆ ท่านที่ใช้อยู่นะครับ ก็มีโอกาสได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมหรือว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์จากสกินแคร์นะครับ งั้นให้มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาตรฐาน ถูกต้องมีมาตรฐาน ซึ่งตรงตามองค์การอาหารและยาทั้งของไทยและต่างประเทศ ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของที่ออกมาจากเวลเนสกรุ๊ปได้นะครับขอบคุณครับ